สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับอยู่ผม AK ครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Tokyo Ghoul Carnival กันอีกแล้วนะครับผม ก็ ID ผมได้คืนแล้วนะครับผม ถ้าติดตามในแฟนเพจก็จะรู้นะครับผมว่า ID ได้คืนแล้วนะครับผม ก็ ผมได้คืนในวันอังคารนะ ได้ตอนเซิร์ฟปิดพอดีเลย ผมก็เลยต้องรอนะครับ ผมรอเซิร์ฟเปิดนะ แล้วก็ ค่อยมาอัด ไม่ใช่ค่อยอัดสิ ค่อยมา login นะครับผม แล้วก็เล่นได้นะ ก็ของครบทุกอย่างนะครับ มีอย่างเดียวที่ไม่ครบคือเลเวลนะครับผม เลเวลเนี่ยโดน rank ลงมานะครับผมจาก เท่าไหร่วะ 97 นะครับ เหลือ 95 นะ ซึ่งไอเรื่องเลเวลไม่ซีเรียสครับ เล่นไปเดี๋ยวก็ได้ ส่วนตัวละครควิงเพชรเงินเนี่ย ก็ครบหมดนะครับผม เป็นเรื่องที่ดีนะครับผม โอเค ก็ อยู่เปิดคลิปมาเห็นเป็นงี้ใช่ไหม ก็นี่เป็น ranking นะครับผม เป็น ranking ที่ เราจะได้เจ้าคาเนกินะครับผม คาเนกิ แล้วก็หน้ากากนะครับผม หน้ากากของคาเนกิ แต่ว่าหน้ากากในที่นี้เนี่ยไม่ใช่หน้ากากแบบผ้าปิดตา ไอ้ที่ปิดตานั่นไม่ใช่นะครับผม เป็นหน้ากากพระพุทธรูปนะครับผม ชื่อว่าบุดา บุดานะครับผม เป็น เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันเป็นหน้ากากที่เกรด SR นะครับผม แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะเท่หรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวเราลง ranking ให้ดูนะครับ 5 ด่านพอนะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมอัดไปกี่ด่านวะ ผมอัดไป 5 ด่านนะ ผมกินเวลาไป 18 นาทีเลยนะครับผม แล้วก็คลิปที่แล้ว คลิปที่ผมอัดไปเมื่อกี้นะครับผม ผมได้อัปโหลดเจ้าตัวเขาเรียกว่าอะไร ผมอัปโหลดตัวคลิปพิกเซลมอนย้อนยุคไปด้วยนะครับผม แต่ว่าอัพตั้งแต่เมื่อคืนแล้วยังไม่เสร็จเลย ก็เลยปิดไปก่อนนะครับ ทำไมเรามอบ buff ให้อาร์มอนแล้ว ยังโดนแรงอยู่วะ ผมว่าต้องฆ่าโยโมะก่อนนะฮะ กระทืบมัน
よろしくです。
นั่นแหละ เป็นเรื่องที่ดี ตายหาไปแล้วนะฮะ บุ้ม
いや、そんなの。
ดูแรงมันดิ แรงแบบสุดยอดอ่ะ จบแล้วนะครับผมด่านแรกนะ ก็ต่อเลย แจ้งเตือนอะไรเหรอ แล้วก็เดี๋ยวจะรีวิวหมวก ไม่ใช่หมวกสิ เดี๋ยวจะมารีวิวหน้ากากบูดากับ เจ้าตัวคาเนกิมันด้วยนะครับผม แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้นะ อ้าว เดี๋ยวกลับหัว ลงมาก่อน โอเค ก็คือตอนนี้ได้ตัวคาเนกิแล้วนะครับผม อัพเต็มแล้วด้วย แต่ว่ายังไม่มีหมวกบูดานะครับผม มันต้อง Event Point เนี่ยต้องประมาณ 5,250 มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ถึงจะได้นะครับผม ก็โคตรรันทดเลย
しょうがないな。
เจสันกับคาเนกินะ ตายมึง คาเนกิไม่ตายปะ เฮ้ย โหมันอยู่ใกล้ขนาดนี้เลยเหรอ อันตรายฮะ อามอนเรามีสิทธิ์ ตายโหงนะ นี่เลย น่าจะรอดนะ เออ รอด
よろしくです。よろしくです。
เย้แค่8 ฮิต 90,000
変えてみせる。間違った。この世界を。
โอเค ต่อนะครับผม reset เหรอ อ่ะ reset ก็ reset นะ เออ คนเมื่อยเลย ต้องหาเพลงมาตัดต่อใส่ละ ก็นะครับผม นี่อัดมากี่นาทีแล้วเนี่ย 5 นาทีนะครับผม ก็ไม่นานนะ reset กับใครเอ่ย ใครก็ไม่รู้ จำชื่อมันไม่ได้
どいてもらおう。
ก็เต้นแม่งเลยนะฮะ ง่ายดี โอเค แล้วเราก็ส่ง buff นะครับผม ผมว่าเราต้องให้ buff ใครสักคนหนึ่งนะฮะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันให้ buff ตัวเองแล้วมันให้ไปก็เท่านั้นนะฮะ
手足をもがれても。
ให้เพื่อนดีกว่านะฮะ โอเค คาเนกิคุง เอ้ย ไม่ใช่คาเนกิ จูโซ อ่ะ ประมาณนี้ มันมาแล้ว เฮ้ย มันตีแรงว่ะ
どいてもらおう。
ตีไป 20,000 นะครับผม คือมันเป็นสายเด้งไว้สายผมอะ ผมเน้นเด้งนะครับผม
よろしくです。
อามอนไม่รอดแน่เลยวะอามอน โอ้โหเลยเหลือเลือดอยู่แค่นั้นเหลือทำไม
どいてもらおう。
เท่าไหร่วะ ดูแป๊บนะครับผม 1,800 นะกระทืบ เรียบร้อย ที่ด่านที่3แล้วมั้ง
変えてみせる。
3หรือ 2เลย
間違った。
น่าจะ 2นะ
この世界を。
อ้าวด่าน8 มันขึ้นว่าด่าน8เพราะว่าผมเล่นไปก่อนหน้านั้นนี่นะครับผมคือ Special Boss นะครับผม ก็ มันจะให้แต้ม P Event Point เนี่ยสูงพอตัวเลยนะครับผม แต่ก็มาพร้อมกับความยากนะ เมื่อกี้มันท่าอะไรวะ ไม่ได้ดูนะฮะ โอเคเราก็ บูบูมันไปเหอะ ยังไงเราก็ชนะอยู่แล้ว หวังสูงไปบอ ฮะ เร็วๆ เขาจะฆ่ามัน ไอ้เกนั่น มาสิ ค้างฮะ ค้างอยู่ นี่นะครับผม
特別な夜を楽しもうじゃない。
เกนะฮะ ชื่ออะไรวะ จำชื่อมันไม่ได้
どいてもらおう。
เลือดมันอยู่ที่ประมาณ 2ไม่โดนอ่ะ ช่างแม่งตีมันเลยแล้วกันนะครับ ตุ่มบุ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 มอ้าว ทำไมหมดแล้วอ่ะ เลือดมันเท่าไหร่ จอยหน่อย จิบจอยจะตีมันไม่โดน นายอ่ะ ตาย เต็มหน้าไหมละมึง มันก็ตีใช่ย่อยนะ แรงดีเหมือนกัน
どいてもらおう。
ผมจะให้มันเด้งไปใกล้ๆกำแพงนะ ผมจะได้ ทำการเด้งได้สะดวก เฮ้ยเราอะ เฮ้ย เหมือนมันอยู่ที่เดิมเลย จูโซครับ จูโซครับ ผิดทางครับลูก จูโซบอกใครลูกมึง อ่ะ มึงจะวนทำไมเนี่ย สุดท้ายเลือดผมก็เกือบเต็มป่าวะ ไม่ได้อะ
どいてもらおう。
<coughs> ใช้ skill ก่อนนะครับผม ผมว่าเนี่ยควิงนะมันเป็นควิงที่ดีมากเลย ควิงสายถึกนะฮะ เอ้ามันอยู่ใกล้กำแพงละ bye bye เดี๋ยวนะ ผมต้องเอา จุดที่แบบ มันตบแล้วแบบได้เยอะๆอะ แต่รู้สึกว่าจุดนี้นี่ไม่เยอะนะครับผมนั่นไงกูว่าแล้ว โอ้ยมาเด้งกูแล้ว นี่ไง ได้ละ เอา ลั่นอีกอะ ช่างแม่ง อ่ะเราให้บัฟครับ ให้บัฟกับจูโซนะฮะ
したら
ส่วนเราก็จะตีแรงต่อไป
手足をもがれても。
เวรกรรม เย็ดเค
どいてもらおう。
เล่นหน้ามันนะฮะ เด้งเยอะๆสิ เด้งเยอะๆสิ ได้แค่นี้เองอ่ะ แต่ว่าผมว่าผมไม่ต้องได้ อามอนตีดีกว่า
よろしくです。
เรียบร้อยนะ จบแล้ว นี่เป็นด่านที่เท่าไหร่วะ 4 จบด่านที่4แล้วนะครับผม
変えてみせる。間違った。
แล้วคราวนี้จบไวดีไหม
この世界を。
เมื่อกี้นี่อัดตั้ง18กว่านาทีนะครับผม อ่ะ ด่านสุดท้ายแล้วด้านหน้า let's go โอ้ อาริมะ นะครับผม สายสีน้ำเงินด้วย สีน้ำเงินนี่ เดี๋ยวนะ เท่าที่ผมจำได้ สีแดงจะเป็นความ จะเป็น sharpness สีเขียวจะเป็น อะไรวะ เป็น wave ปะ ไอ้สีน้ำเงินเป็น wave ปะ ผมจำไม่ได้ เคยลองให้ Google มันแปลดูอยู่
ฟ้าใสแนะนำดังนี้ค่ะ
เสียงอะไรวะ
かかってくると
รู้สึกว่าจะเจอศึกหนักหรือเปล่าวะ ก็ไม่นะฮะ คิดว่าไม่ 5 ฮิต 50,000 นะโอเคต่อ นิเซเนี่ย skill มันอันตรายนะครับผม ทำให้เป็นอัมพาต อันที่จริงเนี่ยผมอยากได้ฟูกุชินะ เนี่ยฟูกุชิไออันที่หนึ่งเนี่ย นะครับผม ที่มาโดใช้มันอันที่สองนะ ฟูกุชิอันที่หนึ่งนี่ผมแบบโคตรอยากได้อะ เดี๋ยวนะฮะ โคตรคอมโบเฮ้ย กูตาย ให้จูโซเล่นละ อาริมาเหรอ เก่งนักเหรอวะ แม่งมึงถือแกลลิงได้ไงนั่น ใช่แกลลิงเปล่าวะ
どいてもらおう。
นั่นแหละ โอ้โห จะเป๊ะอะไรขนาดนั้นนะ มึนไปเลย ชิวๆแล้วฮะ เรียบร้อย เรียบร้อย มึนคู่อย่างเงี้ย ทุกท่านแพ้แล้วล่ะ อ้าว เดี๋ยวจะโดนกูอีก ไอชิบหาย เออ นี่ขนาดมันมึนนะเนี่ย เราต่อให้เขาเลยเราไม่สนบัฟด้วย อ้าว เออ นี่ได้แล้ว <laughs> เกือบเฟล เรียบร้อย นะครับ ranking ในคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับผมใช้เวลาไป 15 นาทีนะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ก็ถ้าชอบก็เอามี Special Bond เดี๋ยวไปเล่นนอกรอบนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับผม แล้วก็ติดขัดอะไรบอกได้นะครับผมอยากให้ผมทำอะไรก็บอกนะ ให้ผม cast อยากให้ cast อะไรก็พูดมาเลยนะครับผมก็พิมพ์มา ใส่ไว้ใต้ description นะครับผม แต่ทางที่ดีที่สุดไปโพสในเฟซดีกว่านะครับผม ส่วนใหญ่จะ ดูเฟซได้ทันกันกว่า YouTube นะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอปืนเด้อ